ให้แหลกแจกจริง กับมหกรรมสินค้าราคาพิเศษ เมื่อซื้อสินค้าลูกบิด บานพับ ล็อกและอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ ประตู หน้าต่าง จากเยล ซื้อครบพบโปรโมชั่นสุดพิเศษ ทั้งส่วนลดและของแถมอีกมากมาย พิเศษสุดด้วยบริการทำกุญแจ master key ฟรี ใบเสร็จเยลมีค่าอย่าทิ้ง เก็บสะสมเพื่อแลกรับของรางวัล สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเยลเท่านั้น อย่าลืม มาพบกับบูธเยลได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาจังหวัดหนองคาย ฝากบ้านไว้กับเยลได้แล้ววันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2558 เยลล็อก ล็อกในดวงใจของคนทั่วโลก